พี่จัดให้
มา
ครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับสำหรับว่าแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย
ในฐานะที่เราไม่ได้ไปกันหลายงาน
อ่า
เต็มที่เลยวันนี้
พี่ถามจริงๆว่ากลับมาคราวเนี้ยมันโพลไหน มันคิดสิ่งหรือสิ่งคิด
เอาต้องไปดูในซีรีส์สิครับผม
อ่า
เอางี้เอางี้พี่พี่ได้ดูยัง
พี่ยังพี่ดูแค่ teaser ไปพี่เลยถามว่ามันแต่ว่ามันเป็นคิดสิ่ง
เออ ดู อี พี หนึ่งยัง
ยัง
คือต้องลองดูก่อนต้องลองดูก่อนถึงจะกำหนดได้คือผม
ต้องดูดูก่อน
อ่ะ
ว่ามันแล้วแต่แล้วแต่ผู้บริโภคเลยฮะสามารถช้อปปิ้งโพลได้ตามสบายเลย
แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นสิงโตคิดมาก่อนใช่ไหม
มันเป็นคริสสิงที่เท่ากับสิงโตคิดมาก่อน
อุ้ยเราแหกกฎทุกกฎเลยเนอะ
ครับ
<laughs> ไม่ได้แหกกฎทุกกฎก็เป็น <laughs> ตอนนั้นมันยังไม่มีกฎไงตอนนั้นตอนนั้นยังไม่มีแบบว่า
ใช่
อ่า
ใครกำหนดไว้ว่าแบบมันต้อง
โห
ไหนกันแน่
มันมัน
เป็นยังไง
ระหว่างคิดสิ่งหรือสิ่งคิด
อาจมันอาจจะถูกโยงมาจากคำว่าพีพีร
อ่ะ
เริ่มต้นเนี่ย
ยาแหละ
อ่า
ที่พีรยามันเป็นพีรวัตรกับปราชญาเขาก็เลยเอาชื่อเล่นให้ตามกันมาเฉย
อ่า
อ่าแต่ณวันนี้ก็คือ
พิริยาหรือยาละพี
ยัง
คริสสิงหรือสิงคริส
สิ่งคิด
เออ
อ่าสรุป
ให้
ช่วยตอบ
มาสรุปมา
ไปดูกันเอาในซีรีส์เอง
ช่วยตอบให้เข้าใจหน่อย
สรุปมา ได้หน่อย
มันมีเป็นเป็นคำถามที่มันตอนนี้มัน
ถ้า
ได้ได้ดูอี
อยู่ในโซเชียล
พี หนึ่งกันยังครับ
อะไรนะ
<laughs>
ได้ดูอี
คะ
พี หนึ่งกันยัง
ดูแล้ว
ก็ไปซ่อมคอมอยู่อ่ะ
อ่
อ่ะ
ว้า
า
แล้วแล้วตอนดูรู้สึกว่ามันเป็นโพลไหน
ก็น่าจะตามเนี้ย
เออ
ในข่าวมันเขียน
ตามเนี้ย
ตอนนี้คือความรู้สึกเป็นคริสสิง
ในข่าวมันเขียนว่าคิดสิง
เออ
เออแต่แต่
เออ
เออ
ก่อนมันสิงคิดไง
เออใช่ตอน
อ่าใช่
แต่เอาจริงๆแล้วมันคิดสิ่งมาตั้งนานแล้วนะ
นี้อ่ะ
อ่า
ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่า
เวลาคนเรียก
ชื่อเวลา
ไอ้
ใช่ไหม
คนเรียก
ใช่
เรียก
มันคิดสิ่ง
ไงแต่ว่าแต่ว่า
อ่ะแต่ตอนในซีรีส์เมื่อก่อนมันเป็นสิงค
มาตั้งนาน
เออแต่แต่สิงโตเป็นพระเอกไง
ริสไง
เอ
เขาเป็นนายเอก
เออ เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้พี่ๆกันมาตีกันเรื่องโพลแทนแฟนคลับเหรอฮะ
อ่ะ
ไม่ไงคนเลยสับสนไงว่าสรุปว่าเราจะเปลี่ยน
เป็นตัวแทนเป็น
ตอนนี้ตอนนี้เรา
ตัวแทนตัวแทน
หรือว่ายังไง
ตัวแทน
เป็นตัวแทน
ตัวแทนชาวบ้าน
เออ
เป็น
เออตัวแทนชาว
เออ
ตัวแทน
บ้านเออ
ตัวแทนตัวแทน
เออ
ก็ให้ไปดูกันก่อนอยากให้ดูกันไปก่อนตั้งแต่
เออ
อี พี สองเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
เออ
อี พี หนึ่งทุกคนยังไม่ได้ดูกันเลยดูยังครับ
ดูแล
ทำไมมัน้
ว
ทำไมมันจะมีพลิกโพ
คือคือ
แหม
เหรอ
ไม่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 คือถ้าถามพวกเราสองคนพวกเรา
เดี๋ยวนะ
อ่า
ขออนุญาตตอบแค่ว่าพวกเราเป็นผู้ชายสองคนที่รักกันฮะ
อ่
อ๋อ
จริงๆ
า
เพราะฉะนั้นคุณคุณจะเลือกอะไรมาก่อนแล้วแต่คุณนะฮะ
อันเนี้ย
เออ ให้ให้เลือกให้คุณดูเลือกได้
จริงๆจริงๆนิยามเนี้ยจริงๆนิยามเนี้ยนิยามที่นิยามที่ว่าผู้ชายสองคนรักกันอ่ะมาตั้งแต่โซตัสแล้วนะ
ให้คนดูเลือกได้ ถูกต้องถูก
เออ
เห็นป่ะ
ต้อง
ใช่ป่ะเราคีปอันนี้มาตลอด
เออ
เป็นแค่ผู้ชายสองคนที่รักกันเพราะงั้นใครจะยึดโพไหนก็
อ่า อ่า อ่า
แล้วแต่ที่ชอบเลยครับ
อ่า
แล้วแล้วแล้วแต่ช้อปปิ้งเลยครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยความรักเปลี่ยนแปลงไหมฮะ
ความรัก
อันนี้อันนี้ตอบในแง่ของตัวละครหรือว่า
<laughs>
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
ลอง ลองตอบเป็นคิดเป็นสิ่งดูสิ
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
มันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับเพราะมันเหมือนเดิมมาโดยตลอด
เออ
เออ
ใช่เพราะมันมันไม่มีเปลี่ยนอะไรหรอกฮะ
พี่สิงห์ล่ะคะ
ถ้าถ้า ไม่ถ้าเกิดว่าเอาตามหลักความจริงแล้วเนี่ย
เออ
ความรักไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้บ่อยได้เท่าอากาศ
อ่า
อ่าใช่
อ่าแต่ว่า
<laughs>
อ่าก็ถูก
กดอะไรน้อง
เออไม่ใช่แบบ feedback เป็นยังไงบ้างเข้าไปอ่านบ้างไหมคะหรือเข้าไปดูแต่รูปที่แฟนคลับ
เข้าไป
ว้า
cap มา
เออ
แล้วบางทีแฟนคลับแคปเป็นมีมด้วยนะ
อ่
ใช่
เออ
สลับกับตอนสมัยโซตัสซึ่งแบบว้าให้ตายแล้วเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนาะ
า เออ
เออ เขินไหมเขินไหม
มันเหมือนเดิมไหม
มันก็ไม่ค่อยเหมือนหรอก
พี่ว่ามันเหมือนเดิมนะ
inner อะไรบางอย่างมันมันอาจจะเหมือนเดิม
ขอบคุณนะครับ
แต่ เคมีมันฉ่ำมากเลยนะ
อุ้ย
ในในแง่เคมีผมการันตีว่ายังเหมือนเดิม
เอ
โอ้ยิ่งกว่าเดิมอีก
อ
ใช่
อ่าแล้วในแง่ของ
ด้วย
เอ็น ซี ล่ะมันแบบ
เออ
ไอซี
พี่ตีพี่ตี
มันวัยทำงานมันโตขึ้นมันจะต้อง
พอพวกเรา พอพวกเราโตขึ้นแล้ว
เออ
มันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วในในแง่มุมตามอายุอะไรอย่างเงี้ยมัน
นะ เออ
เออ
มากขึ้น
เออ
เอา
โซตัสมัน
อืม
เรียนอยู่ไงครับ
แล้วแล้วความรักมันค่อยๆก่อตัวนะแต่
อ่า
อ่าใช่
ว่าแต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้คือเราเคยรักกันมากๆมาแล้วเพราะฉะนั้นเราแล้วเราก็เคยเป็นแฟนกันมาแล้ว
แล้วก็เลิกกันไป
อ่า
เพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะถ้าเคยเป็นแฟนกันมาแล้วนะฮะ
เออ
อ่าแล้วมันจะเป็นดีไซน์แบบไหน
อ่า
เอ็น ซี
เอ็น ซี ดีไซน์แบบไหน
เออพี่อยากพี่
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้คำถามน่ากลัวมากเกิดอะไรขึ้น
พี่อยากรู้เลยว่าเราโตแล้ว
วันนี้คำถามน่ากลัวมาก
เอางี้ เอางี้ เอาเป็นว่า love scene ต่างๆอ่ะคริสกับสิงโตมีการดีไซน์กันมาก
เออ
เอ
ขึ้น
เออ
อ
อ่า
มากกว่าตอนโซตัส
ครับ
เออ
อ่าเอาเป็นว่ารับรู้ไว้แค่นี้ก่อนถ้าอยากรู้
แล้วแซ่บไหม
ถ้าอยากรู้ว่าแซบไม่แซบ อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า อี พีหก
โอ้โหมีมีทุก
อี พี
อี พี เลยเหรอ
ไปดูเอง
เออ
เราตื่นเต้นมั้ยที่จะต้องกลับมา เอ็น ซี ด้วยกันน่ะ
ไม่ไม่ตื่นเต้นนะครับ
มันสนุกมากขึ้นเยอะเลยครับถ้าถ้าพูดจริงๆเพราะว่า
โอ้มันดูสนุกดู
พี่
สี่
ผมอยากผมอยากให้พี่ไปยืนตรงนี้แล้วเอาหน้าเมื่อกี้โอ้โหมันสนุกมาก
มันสนุกตรงที่ว่าเรากล้าที่จะเริ่มดัดแปลงบางอย่างนัดแนะพูดคุยกันว่าเอ้ยผมอยากให้ให้มันให้มันสนุกขึ้น
ฮะ
จัดไป
นะฮะ ครับ
แบบอะไร
จะไปจะไป
เอ๊ะเราพูดอะไรผิดไปปะวะ
แต่แปลงอะไรอ่ะ
ฉ่ำ ฉ่ำมะมีเอาแสดงว่ามีการ improvise ด้วย
อ่า
ฉ่ำไม่ฉ่ำผมบอกได้แค่ว่ามันจะมีวันที่ถ่ายติดติดกัน สามสี่ วัน
อ่า
แล้วก็คุยกันว่า love scene ทุกวันเลยเนาะ
อืม ปากเปื่อย
เอาแค่นี้ก่อน
ไม่ไม่
มันปากเปิดด้วยเหรอ
ปากเปิดด้วย
โอ้
ไปด้วย
ไม่คิดเขามีนิยามบอกพี่ติไปว่านิยามว่าอะไร
เนี่ยว่าอะไรอ่ะ
คิดสิ่งผู้อยู่หก
วันนั้นวันนั้นที่เราสัมภาษณ์
อ่าคิดคิดสิ่งผู้หิวโหยฮะมันห่างมานาน
ผู้หญิงโหย
อ๋อแสดงว่าพอมันถึงปุ๊บมันก็จะแบบว่า
ใช่ มันแบบเงา
ไหนเนี่ย
อ้าว
เงาอ้าว
มันจะ มันจะมุมมามเลยเหรอ
เอา
ประมาณนั้นเลยฮะ
โอ
พี่โหยขนาดนั้นเลยเหรอ
้
เอาง่ายๆแค่ อี พี หนึ่งก็มี love scene แล้ว
เอ
อ่า
เออ
อ
เอายังไม่ได้ดูยังไม่รู้
ก็ ไม่งั้นก็คือแจ้งว่าแจ้งว่าตรงนี้คือทำให้เด็กมันดูใช่ไหม
ไปซ่อมคอม
อา
ทำให้เด็ก่ในค่ายมันดู
คือกลับกลับมาเพื่อจะ
ผม ผมรู้สึกว่าทำไว้ดูกันเองครับ <laughs> แบบเออเฮ้ยเราดีไซน์อุ้ยเอออันนี้มันได้เว้ยอะไรเงี้ย
แต่มันหนักเลยใช่ไหมครับสำหรับ love scene หรือบทอะไรที่มัน อุ้ยมันไม่หนักมันไม่หนักขนาดนั้น
อ่าหนักครับ
อ้าว
อ้าว
แป๊บนึงเล่นกับ
อะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยวนะแกเล่นด้วย
ใครอ่ะ
เล่นด้วยกันเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
กันค่ะ
เอาเอาจริงๆก็ถือว่าหนักที่สุดเท่าที่เราเคยทำงานด้วยกันมาแล้วใช่ใช่
ในมุมผมมันยังไม่ได้โหดขนาดนั้น
อืม
มันแค่ค่อนข้างหลากหลายและก็เยอะ
แต่ อี พี แรกคุณก็จูบกันเลยนะ
ใช่
คือเริ่มต้นมาก็คือเออ
ซวกกัน
เริ่มต้นยังจูบเลยต่อไปจะขนาดไหนดีนะ
มันเป็นแฟนกัน
จริงเหรอ
มันเริ่มจากการเป็นแฟนกันเนี่ยครับอืมมันไม่เหมือนเรื่องอื่นที่แบบว่ายังไม่ได้คบ่กัน
ใช
อันนี้คือคบกันมาตั้งแต่ อี พีแรกแล้ว
วาย
คนเคยเป็นแฟนกันมาตั้งเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีอะไรบ้างถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ถ้าประสบการณ์พี่พี่ก็เป็นเหมือนนั้นนั่นแหละ
อินเสิร์ตจ้ะ
จบเลยเหรอจบเลยเหรอ
ถ้าประสบการณ์ถ้าถามพี่พี่ก็ประสบการณ์เหมือนกัน
ไม่ ไม่ไม่สิต้องสิกับพี่ต้องถามพี่ติว่าแฟนเก่าพี่ติเป็นยังไ
อใช่ใช่ที่พี่ตีมาถามก่อนที่พี่ตี
เออ
พี่ตีครับพี่
มาถามก่อน
ถามพี่ตี
ตี
พี่ตีก่อน
พี่ถามกลับนะ
ถ้าเจอ
ครับ
เอาไหม
ผมอยากรู้ว่า
เฮ้ยสู้ดิวะ
พี่ถามกลับนะ
บอกหน่อยไม่ได้
เอา
สู้ดิ
หรอ
ไหมล่ะพี่ถามกลับนะ
อยากรู้อ่ะ
สู้ดิสู้ดิ
ฟิล์มยังไปแล้วนะ
เออ
เออสู้ดิ
จะไปเอาไหม
โอเคครับผมฝากซีรีส์ด้วยแล้วกัน
เอาวันไหนยังไง
ออนเมื่อไหร่ลูก
ออนวันไหนยังไง
อ่าโอเค
ออนออนออน
ฝากซีรีส์ด้วยนะครับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The X Morning ครับผมก็
ครับ
on air ทุกวันพฤหัสนะครับ ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งครับ
ครับ ฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับตอนนี้มีปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลงที่เราร้องด้วยกันนะครับเพลงรักก็ได้ครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงแก้ข่าวตอนนี้เป็นคริสร้องซึ่งในในเรื่องเนี่ยติดตามกันไปอาจจะมีเพลงอื่นๆออกมาอีกครับฝากด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่สัมภาษณ์น่ากลัวมากวันนี้คำถามน่ากลัวมาก
โอ้ยเหนื่อยเลย เหนื่อยเลย
โอ้ยอยู่ๆก็กลัวงง
เฮ้ยแรงวันนี้คำถามแรง
เออ
เอามามาพี่สิ